สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการ กฎแห่งกรรม สำหรับคลิปนี้เสนอในเรื่อง แผนผังอนาคตชาติ ปัจจัยที่เป็นตัววาดแผนผังอนาคตชาติคือความสม่ำเสมอ ความสม่ำเสมอของกรรมจะเป็นตัวบอกว่าการตัดสินใจเลือกเป็นใครคนหนึ่งแน่ๆมีเส้นทางเดียวแน่ๆ นิสัยใดตั้งมั่นตลอดชีวิตนิสัยนั้นจะติดตัวตามไปถึงชาติต่อๆไป อย่างแน่นอน ความตั้งมั่นของนิสัยใจคอ ที่รักษาได้ตลอดชีวิตเพียงชาติเดียวจะเอาชนะได้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ครูในชาติหน้าหรือข้อบีบคั้นต่างๆให้เปลี่ยนแปลง เช่นถ้ายึดมั่นในความถูกต้องดีงามแม้ต้องโดนความผูกพันอันเหนียวแน่น ดึงให้เป็นไปเกิดกับพ่อแม่ที่ไม่ดี หรือพบครูที่สอนผิดๆคุณก็จะนึกค้านเพราะบุญเก่าจะเป็นสัญญาณนำร่อง ให้คิดได้เองตั้งแต่เด็กๆแตกต่างจากคนส่วนใหญ่ที่เมื่อทำบาปแล้วตกอยู่ในแวดล้อมเลวร้ายแบบไหนก็กลายเป็นคนเลวร้ายแบบนั้น อย่างไรก็ตามกรรมมีหลายแบบตั้งมั่นในกรรมได้หลายๆชนิดฉะนั้นผังของกรรมใหม่ของคุณในอนาคตย่อมไม่ตื้นเขิน เส้นทางของชีวิตและสิ่งที่จะพบตามทางขึ้นอยู่กับกรรมที่ทำอย่างสม่ำเสมอทั้งหลายก่อน ถ้าในชาติหน้าอาจคิดว่าเป็นฟ้าลิขิตเป็นเทวดาบันดาลหรือเป็นความเคราะห์ดีเคราะห์ร้ายที่ปราศจากเหตุผล ทั้งๆที่คุณเองคือสถาปนิกคือวิศวกรสร้างผังกรรมทั้งสิ้น กรรมที่ทำสม่ำเสมอส่วนใหญ่ จะให้ผลทั้งชาตินี้และชาติหน้า แต่บางอย่างอาจให้ผลน้อยในโลกนี้เพราะติดเงื่อนไขทุนเดิม แต่จะให้ผลมากในโลกหน้าวันยังค่ำยกตัวอย่างเช่น อยู่ในถิ่นทุรกันดาร มีสมบัติน้อยมีข้าวปลาบริโภคน้อย แต่ใจใหญ่ชอบให้อาหารหมาแมวไก่กา ตลอดจนเอื้อเฟื้อน้ำท่าให้เพื่อนบ้านเป็นประจำด้วยน้ำใจอยากอนุเคราะห์จริงๆทุนเก่าของคุณกับคะแนนใหม่ ที่ไม่แรงพอจะไม่ทำให้คุณนั้นพ้นจากสภาพความยากจนทันตา ทว่าเมื่อสิ้นสุดชีวิตนี้ความเป็นคนใจกว้างจะทำให้ คุณนั้นได้อยู่ในภพใหม่ที่กว้างขึ้นสว่างสบายและมั่งคั่งขึ้น แน่นอนว่าหากกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกในทันที คุณจะไม่มีความตกใจเพราะทุกสิ่งจะเริ่มต้นใหม่หมด นับแต่การลบความจำ การค่อยๆเห็นตนเองเติบโตมาในบ้านที่มีข้าวปลาอยู่ในครัวให้กินไม่จำกัด แต่หากคุณไปเกิดบนเทวโลกคุณจะรู้สึกเหมือนฝันร้ายที่พลิกเปลี่ยนเป็นฝันดีทันทีอย่างน่าตื่นใจ กรรมที่ทำด้วยเจตนาหนักแน่นเป็นพิเศษ ความรุนแรงของเจตนาจะย้อนกลับมาเป็นความรุนแรงของสิ่งกระทบเช่นกัน จะเห็นว่าคนเราแม้ทำกรรมชนิดเดียวกันเป็นประจำ แต่ก็มีเจตนาหนักเบาผิดแผกแตกต่างกันออกไป เพราะฉะนั้นผลก็ย่อมหนักเบาและมีความไม่สม่ำเสมอตามไปด้วย โดยมากผังของกรรมใหม่ของคนส่วนใหญ่แม้มีอะไรอะไรให้คุณเจอซ้ำๆอยู่ร่ำไปก็ตาม ก็มีความน่ายินดียินร้ายที่ผิดแผกแตกต่างกันในด้านน้ำหนัก แต่ก็จะมีบางคนเจอดีเจอร้ายหนักหนาสาหัสตลอดชีพ นั่นก็สะท้อนว่าน้ำหนักของเจตนาของเขาในอดีตชาติ คงเส้นคงวาผิดมนุษย์มนาเช่นกัน กรรมที่ทำด้วยความเพียรนานเป็นพิเศษ ความเพียรหมายถึงความใส่ใจหรือความพยายามอย่างต่อเนื่อง ผลจะมาในรูปของความยืดเยื้อในการให้ผล หากเกิดใหม่บนสวรรค์หรือนรก จะมีอายุขัยยืนนาน แต่เมื่อยังต้องท่องเที่ยวเกิดตายอีกหลายครั้ง กรรมนี้ก็จะมีส่วนจัดผังชีวิตด้วยร่ำไป ไม่หมดไม่สิ้นโดยง่าย แต่บางชาติจะไม่ทำกรรมนี้เลยก็ตาม ยกตัวอย่างเช่น บางคนจะมีนิสัยประเภทจะทำทานต่อเมื่อพบสมณะที่น่าศรัทธาเผอิญชาติหนึ่งมีวาสนาพอจะพบพระพุทธเจ้าและพระอริยสาวก เมื่อเกิดความเลื่อมใสเป็นล้นพ้น ก็ขวนขวายเพียรใส่บาตรเพียรอาสารับใช้หรือจัดหาสิ่งของให้พวกท่านตลอดชีวิต สะสมคะแนนความเพียรไว้อย่างล้นหลามเหลือประมาณถูก เช่นนี้ชาติต่อๆมาจะเป็นเศรษฐีขี้ตืดไม่ค่อยบำรุงศาสนาเพราะไม่พบนักบวชที่น่าเลื่อมใสพอ อย่างมากก็ให้ทานคนยากคนจนบ้าง ไม่ได้ทำทานที่มีความสว่างรุ่งเรืองใหญ่หลวง แต่ผลที่เคยถวายสังฆทานชั่วชีวิตด้วยความภาคเพียรสม่ำเสมอเพียงชาติเดียว ก็จะส่งให้ได้เป็นเศรษฐีใหญ่ทุกครั้งที่เกิดในภพมนุษย์ และเป็นเทวดาผู้มีสมบัติทิพย์มหาศาลทุกครั้งที่เกิดบนสวรรค์ กรรมที่ทำด้วยโสมนัสแรงเป็นพิเศษ โสมนัสคือเครื่องวัดว่ากรรมที่ทำในครั้งหนึ่งๆมีความใหญ่ในตัวของกรรมเองเพียงใด เพราะจิตและเจตนาในการทำกรรมย่อมปรุงแต่งให้เกิดโสมนัสผิดแผกกันออกไป หากโสมนัสในการทำกรรมมีความแรงเป็นพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือกรรมไม่ดีก็ตาม การเสวยผลจะเป็นไปด้วยความยิ่งใหญ่กว้างขวาง หากเป็นโสมนัสในกรรมขาวผลจะน่าชื่นใจแจ่มชัดยิ่ง เช่นการถวายสังฆทานด้วยโสมนัสแรงทุกครั้ง จะทำให้เกิดใหม่ในที่ที่มีสมบัติบันดาลปีติ น่าพิสมัยยากแก่การเบื่อหน่าย แต่หากเป็นโสมนัสในกรรมดำ ผลก็จะน่าขนพองสยองเกล้ายิ่งเช่นถ้าเคียดแค้นศัตรูคนหนึ่งชนิดฝังกระดูกดำ วันใดสบโอกาสได้เข็นฆ่าเขาด้วยวิธีตัดมือตัดเท้าทิ้งทีละชิ้นแถมก่อนสิ้นใจบังคับให้เขาดูภรรยาถูกข่มขืนฆ่าอย่างทารุณทรมานแล้วก็เกิดความปลื้มใจที่ล้างแค้นสำเร็จ ความปลาบปลื้มเช่นนี้คือโสมนัสอย่างแรงเป็นพิเศษในกรรมชั่วที่ยิ่งใหญ่หลวงเลยทีเดียวเมื่อให้ผลในที่เกิดใหม่ ก็จะทำให้ต้องเผชิญกับเรื่องโหดร้ายนานานับประการ แม้จะหมดกรรมในนรก มีโอกาสมาเป็นมนุษย์อีก ก็เหมือนทั้งชีวิตจะต้องหัวซุกหัวซุนหลบหนีการไล่ล่าที่เหี้ยมเกรียมร่ำไป มีสิทธิ์ถูกเกมกรรมทรมานด้วยการเหวี่ยงไปให้เป็นนักโทษที่ผู้คุมไม่ยอมให้ตายดีและแม้คิดฆ่าตัวตายก็ทำไม่ได้พูดง่ายๆว่าผังชีวิตจะถูกวาดไว้เจอแต่เคราะห์ร้ายน่าสยดสยองได้รับความทุกข์ทรมานกายและเจ็บช้ำน้ำใจเกินจินตนาการ กรรมที่ทำกับบุคคลพิเศษแต่ละคนเป็นเป้าให้เกิดการขยายผลของกรรมมากมายต่างกัน เช่นถึงแม้ว่าจะไม่มีนิสัยนักเลงแต่ก็ไม่ได้อ่อนน้อมถ่อมตนเป็นพิเศษแต่บังเอิญเคราะห์ร้ายที่มีคู่เวรคนหนึ่งไปบวชพระแล้ววาสนาบารมีพอจะบรรลุมรรคผล อย่างนี้พอเจอท่านขณะเป็นอริยบุคคลแล้วและไปกลางใส่ท่านแค่ครั้งสองครั้ง น้ำหนักของกรรมดำก็อาจจะมากขนาดกลายเป็นตัวกำหนดรูปพรรณสันฐานในอนาคต เช่นเป็นบุคคลตัวเตี้ยมีลักษณะต่ำต้อยน่าดูถูกกับมีทั้งอำนาจน้อย ตรงข้ามหากคุณชอบกลางประมาณว่าชอบยกตนข่มท่านหรือแสดงท่ายิ่งใหญ่ อาจมีรังแกชาวบ้านเล็กน้อยแต่กับพระสงฆ์องค์เจ้าที่น่าเลื่อมใสแล้วก้มกราบแทบเท้าทุกครั้ง ไม่ทำตัวพยองเลยอย่างนี้ กรรมขาวอาจมีน้ำหนักเกินกรรมดำ คือจะมีร่างกายสูงสง่าไม่อายใคร แต่อาจมีอำนาจไม่มากสมความสง่าของร่างกาย ผังของชีวิตมักจะถูกจัดให้เป็นใหญ่ต่อเมื่อตั้งใจทำงานบุญ แต่ถ้าเป็นงานทางโลกจะไม่ค่อยมีใครให้ตำแหน่งหน้าที่สำคัญสำคัญ ทั้งบุญทั้งบาปเมื่อทำกับคนทุศีล จะมีผลน้อยกว่าทำกับคนที่มีศีล เมื่อทำกับคนมีศีลก็จะมีผลน้อยกว่าทำกับพระอริยเจ้าชั้นต้นๆ เมื่อทำกับพระอริยเจ้าชั้นต้นๆ ก็จะมีผลน้อยกว่าทำกับพระอริยเจ้าชั้นสูงเช่นพระอรหันต์เมื่อทำกับพระอรหันต์ก็จะมีผลน้อยกว่าทำกับพระปัจเจกพุทธเจ้า ผู้บรรลุธรรมด้วยพระองค์เอง เมื่อทำกับพระปัจเจกพุทธเจ้า จะมีผลน้อยกว่าทำกับพระพุทธเจ้าผู้สถาปนาศาสนาพุทธได้ กรรมที่ทำกับมหาชน มหาชนก็คือคนจำนวนมากอันไม่ทราบแน่ว่าเท่าใดจัดเป็นกรรมที่ทำแบบไม่เลือกหน้า เมื่อให้ผล ก็ย่อมใหญ่หลวงกว่ากรรมที่ทำเฉพาะคนกรรมขาว ที่ทำกับมหาชนแล้วมหาชนได้รับประโยชน์สุขจะส่งผลให้เป็นคนที่มีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวาง คือต่อให้ชาตินี้คุณทำแบบปิดทองหลังพระ ไม่มีใครรู้เลยว่าเบื้องหลังประโยชน์สุขของมวลชนคือใคร หน้าตาชื่อเสียงเรียงไรแต่คุณทราบแก่ใจว่าสิ่งที่คุณทำไปนั้น เป็นผลดีอย่างชัดเจนกับสังคมหมู่มาก อย่างนี้ชาติถัดไปคุณก็จะฉายรัศมีเด่นเป็นที่ยอมรับกว้างขวางอยู่ดี ตรงข้ามกรรมดำที่ทำกับมหาชนนั้น จะแปรรูปเป็นคลื่นชนิดหนึ่งที่ก่อให้เกิดความรู้สึกเหม็นหน้าใครเจอก็หมั่นไส้และก็มักมีเหตุให้คุณต้องตกไปอยู่ในสภาพให้คนชิงชังมากๆเสียด้วย แม้ว่าคุณจะพยายามทำดีอยากอยู่ในสังคมเยี่ยงคนปกติ สังคมก็มักจะพานใส่หรือไม่ก็จับคุณเป็นเป้ายำสหบาทาได้ง่ายๆโดยไม่มีใครเห็นใจสงสารเสียด้วย กรรมที่ทำกับวัตถุพิเศษวัตถุในที่นี้หมายถึงสิ่งที่ทำไว้เป็นเครื่องหมายยึดเหนี่ยวจิตใจ หรือเป็นศูนย์รวมความเคารพศรัทธา เช่นพระพุทธรูปหรือรูปเคารพของศาสนาทั้งหลาย เมื่อทำด้วยใจที่รู้ว่าเป็นการลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ย่อมได้รับผลร้ายเกินคาด เช่นเกิดในตระกูลที่ต่ำ โดนดูถูกดูแคลน ค่าที่ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงฉะนั้น ต้องทำความเข้าใจว่าวัตถุไม่ใช่สักแต่เป็นก้อนดินก้อนหินเท่าๆกัน วัตถุที่มีผลทางใจมากๆย่อมมีพลังสะท้อนให้ตัวเองมากไปด้วย การเตรียมพร้อมสำหรับเกมหน้า ทุกคนที่ได้ฟังเรื่องต่างๆที่เล่าไปนี้ คือผู้ที่ถูกกำหนดไว้ ให้ถึงเวลาก็จากไปทั้งสิ้นเหมือนนักโทษที่ถูกพิพากษาให้รับโทษประหารซ้ำแล้วซ้ำเล่าโดยมีความผิดอุกฉกรรจ์สถานเดียว คือไม่รู้ตัวว่ากำลังเล่นเกมกรรม ต้องสั่งสมคะแนนต้องใช้หนี้ต้องหาทางหนีเอาตัวรอดแม้ยังไม่เชื่อสนิทเพราะยังไม่เห็นแจ้งด้วยตนเอง อย่างไรก็ต้องเผื่อขาดเผื่อเหลือไว้บ้าง ไม่ใช่เข้าข้างตัวเองนึกว่าเมื่อไม่เชื่อก็แปลว่าชาติหน้าคงไม่มี คนฉลาดถูกหลอกให้ศึกษาเรื่องกำเนิดของจักรวาล ถูกหลอกให้คิดเก็งกำไรถูกหลอกให้คิดพัฒนาเทคโนโลยีเสริมกิเลสยากที่จะหันมาสนใจในเทคโนโลยีสำรวจความจริงเกี่ยวกับจิตและกรรม โลกจึงเสมือนกระดานลื่น ที่ลาดลงต่ำง่ายมากๆเพราะเต็มไปด้วยความฉลาดเรื่องนอกตัว แต่หลงเขลาเกี่ยวกับเรื่องในตัวกันแทบทั้งสิ้น ผู้มีปัญญาย่อมเห็นความไม่แน่นอน เห็นตามจริงว่าแรงดึงดูดของกิเลสนั้นต้านทานได้ยาก แม้แต่อยู่เฉยๆก็เท่ากับกำลังถอยหลังเข้าคลองไปเรื่อยๆจึงไม่ควรปรารถนาหลักประกันในการเดินทางไกลกัน คำถามที่ควรหมั่นถามตัวเอง ไม่ให้ลืมมีอยู่ด้วยกัน3ข้อได้แก่ 1. ทำอย่างไรจึงจะไปเกิดกับพ่อแม่ที่ดี คำตอบก็คือ ทำแต่กรรมที่ดีๆ ตามกฎของเกมกรรมอันดับต้นๆคือจะมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นแดนเกิดตลอดไป ฉะนั้นอย่าน้อยใจและอย่าชะล่าใจกับกรรมเก่าที่ส่งคุณมาอยู่กับพ่อแม่ดีหรือไม่ดีในชาติปัจจุบัน อยากมีพ่อแม่แบบไหนในครั้งหน้าก็ขอให้ประพฤติตัวแบบนั้นมากๆไปจนชั่วชีวิตก็แล้วกันกรรมที่คุณทำเป็นอาจินนั่นแหละ ตัวเลือกแดนเกิดตัวเลือกเผ่าพันธุ์ใหม่ให้ ประการที่สองคือทำอย่างไรจึงจะพบผู้ชี้นำทางถูกทางตรง คำตอบก็คือ ยอมรับผู้สอนการไม่เบียดเบียนเป็นสรณะ ใครสอนให้เบียดเบียนก็หลีกเลี่ยงเขาเสียและถ้าดีกว่านั้นคือสอนเรื่องกรรมวิบากเพื่อให้เชื่ออย่างที่มีเหตุผล เชื่ออย่างมีจุดหมายปลายทางแน่ชัดพิสูจน์ได้ก่อนตาย ถ้าคุณเลือกที่จะเชื่อเรื่องกรรมวิบากก็เท่ากับต้องศรัทธาพระพุทธเจ้าเพราะมีศาสดาองค์เดียวให้คุณเลือกเชื่อพระพุทธเจ้าเป็นศาสดาองค์เดียวที่ชี้ให้รู้ตามจริงว่า กรรมขาวคือบุญที่ทำแล้วเป็นประโยชน์ตนประโยชน์ท่านให้ผลเป็นสุข กรรมดำคือบาปที่ทำแล้วเป็นโทษแก่ตนและคนอื่นให้ผลเป็นทุกข์ กรรมครึ่งขาวครึ่งดำ คือบุญที่เจือบาป ให้ผลครึ่งสุขครึ่งทุกข์ กรรมไม่ขาวไม่ดำ ก็คือเจริญสติรู้เท่าทันเหตุแห่งทุกข์ ให้ผลเป็นนิพพาน หากศึกษาแก่นสารของพระพุทธศาสนาได้อย่างถ่องแท้แล้วศรัทธาในพระพุทธเจ้าก็จะตั้งมั่นและจะส่งผลให้ได้ไปพบพระพุทธเจ้าองค์ต่อๆไปอีก หรืออย่างน้อยถ้าถือกำเนิดในกาลที่ว่างของพุทธศาสนาก็เป็นต้องได้พบศาสดาผู้สอนการไม่เบียดเบียน ยอมคล้อยตามท่านและประพฤติปฏิบัติตนตามท่าน เป็นพื้นฐานให้มั่นคงแน่นหนายิ่งยิ่งขึ้นไป ประการที่3คือทำอย่างไร จึงจะสำนึกผิดได้ง่าย คำตอบก็คือให้ปลูกฝังนิสัยไต่สวนตนเองบ่อยๆอย่าหมั่นเพ่งโทษผู้อื่นจนติดเป็นนิสัยหรือ เมื่อใดจำเป็นต้องเพ่งโทษผู้อื่นก็ควรน้อมมาพิจารณาว่าเขาช่วยเป็นกระจกเงาส่องให้เราเห็นตนเองหรือไม่ ถ้าเห็นว่าน่าเกลียดน่าชังอย่างไร ก็อย่าทำอย่างนั้นหรือทำอย่างนั้นอยู่ก็เลิกเสีย แน่นอนว่าการกระทำผิดคือเรื่องปกติของมนุษย์ทุกคน แต่การสำนึกผิดคือเรื่องไม่ธรรมดาของมนุษย์บางคน ที่จะได้ยกระดับขึ้นเรื่อยๆเท่านั้น ทุกครั้งที่สำนึกผิดอย่างแท้จริง จะค่อยๆเปลี่ยนเป็นคนดีมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆแม้จะทีละนิดทีละหน่อยแบบหยอดเหรียญลงกระปุก ในที่สุดก็กลายเป็นความดีกองใหญ่ขึ้นมาได้ คนเราเป็นโรคทางใจตลอดเวลาต่อให้แสนดีแค่ไหนพอทำดีมาถึงจุดหนึ่งจะเป็นโรคหลงตัวโรคนี้เองทำให้ผลดีกลับไม่ดีเต็มที่ เช่นไปอิจฉาริษยาหรือแข่งขันกันกับคนดีมีบุญด้วยกัน ก็กลายเป็นความหายนะของฝ่ายขาวด้วยกัน แต่หากปลูกฝังความสำนึกผิดไว้แต่เนิ่นๆ ตั้งแต่ยังไม่ใช่คนแสนดีที่หลงตัว ไม่ว่าคุณจะไปสูงแค่ไหนก็จะมีเครื่องฉุดมิให้ลอยตามลมเป็นว่าวขาดสายตลอดกาล หมายเหตุไว้ด้วยว่าแม้การสำนึกผิดจะเป็นของดี แต่ความรู้สึกผิดนานๆนั้นไม่ดี โดยเฉพาะที่รู้สึกผิดซ้ำๆซากๆชนิดแกะความทรมานใจไม่ออก ที่ถูกคือขอเพียงมีความสำนึกผิดอย่างแท้จริงวูบเดียวแล้วตั้งใจแน่วแน่ว่าจะไม่ทำผิดเช่นนั้นอีกก็เป็นการเพียงพอแล้ว บทสรุปของการมีชีวิตที่คิดไม่ถึง มองชีวิตให้เป็นเกม เกมกรรมคือเกมแห่งการปกปิดไม่ใช่เปิดเผยต้องศึกษาต้องใส่ใจรายละเอียดโดยเอาชีวิตของตนเป็นที่ตั้งของการศึกษาอย่างสำคัญ และมีชีวิตเองซึ่งไม่ใช่เพียงชีวิตเดียวเป็นเดิมพัน อ่านเกมให้ออกแค่เริ่มเล่นเกมคุณก็มีหนี้แล้วไม่ใช่ไม่มี เกมเต็มไปด้วยแรงบีบคั้น ต้องทนแรงยั่วยุให้ได้ นโยบายที่ควรจำให้ขึ้นใจคือลดแต้มลบให้เหลือน้อยที่สุด เพิ่มแต้มบวกให้ได้มากที่สุด อย่าคิดว่าเกมกรรมเป็นเกมตื้นๆ ปลูกต้นโพวันนี้พรุ่งนี้ได้อาศัยร่มเงาทันใจ อย่าไปคิดว่ากรรมจะล้าสมัย คุณเห็นโลกเลวร้ายก็ไม่จำเป็นต้องร้ายตามเขา ถ้าทำดีอยู่ในเขตเล็กๆของคุณเดี๋ยวเขตเล็กๆนั้นก็จะน่าอยู่หรือแปลเป็นโลกใหม่ที่สุขสงบเป็นส่วนตัวได้ พยายามหยุดเล่นเกมเสียเกมกรรมเป็นเกมแห่งความสูญเปล่าเล่นด้วยความเจ็บปวดเพื่อผลเป็นความทุกข์น่าเหน็ดหน่ายยืดเยื้อไม่จบไม่สิ้น คุณไม่มีทางหนีนรกพ้น ถ้าคิดเล่นเกมไปเรื่อยๆวันหนึ่งต้องแพ้ แต่ถ้าอย่างน้อยชาตินี้เห็นความจริงเห็นคุณค่าของการหยุดเกมชาตินี้คุณก็จะเล่นเกมอย่างมีเป้าหมายและมีสาระแก่นสารถึงที่สุด บทต่อไปของเกมนี้ไม่มีแล้ว มีแต่บทต่อไปในชีวิตจริงของคุณเอง ที่เหลือเวลาน้อยเกินไปจะศึกษารายละเอียดเกี่ยวกับเกมกรรมอันวิจิตรพิสดารทั้งหมดจึงควรรวบรัดตัดความศึกษาและลงมือยุติเกมหฤโหดนี้เลยดีกว่าเพราะมีสิทธิ์ทันก่อนจะเริ่มเกมใหม่ด้วยความไม่รู้อีกเลย ทั้งหมดนั้นคือเรื่องแผนผังอนาคตชาติ
ผู้ใดให้ธรรมะเป็นทานผู้นั้นได้ชื่อว่าให้พระนิพพานแก่คนทั้งหลายสุดท้ายนี้ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัยอำนวยอวยชัยให้ท่านที่ได้ฟังธรรมะนี้จนจบจงมีความสุขความเจริญในหน้าที่การงานและการดำรงชีวิตอยู่ดีมีโชคด้วยเทอญช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้เป็นธรรมทานแก่บุคคลที่ท่านรักเคารพนับถือด้วยได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณและสวัสดีครับ